สวัสดีครับพี่น้องที่รักการเกษตรทุกท่าน วันนี้สวนสุพิชชานาสาครศิลป์นะครับ พาพี่น้องมาดูหญ้าสองชนิดนะครับ ที่ปัจจุบันก็ คนส่วนใหญ่ก็นิยมปลูกนะครับ ปลูกเพื่อเลี้ยงสัตว์ หรือปลูกไว้เพื่อจำหน่าย ชนิดแรกนะครับที่เราผมจะพูดถึงก็คือหญ้าเนเปียปากช่องนะครับ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือหญ้าเนเปีย ท้ายเขื่อน ซุปเปอร์ลีฟนะครับ ซึ่ง หญ้าสองชนิดนี้ก็คล้ายเคียงกันครับ ใกล้เคียงกันมากก็คือคล้ายคลึงกันนะครับ แต่ว่าเพราะว่าเขาเป็น พันธุ์ที่มาจากเนเปียเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันนะครับ แตกต่างกันคือ ลักษณะการ ก็คือใบนะครับพูดง่ายๆ คือ ปากช่อง เนเปียปากช่องนี่ เขาก็จะมีลักษณะที่ ใบก็ เป็นลักษณะที่เห็นนะครับ ครับ มันก็จะ ใบแหลมๆ เอ่อผม ผมว่ามันคล้ายใบอ้อยมากกว่าครับ ใบของต้นอ้อย ครับก็จะแหลมๆนะครับ ก็จะมีขนเยอะหน่อย ครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับ การปลูกเพื่อ เอาไปสับนะครับ สับแล้วก็ ผสมพวกอาหารข้นหรือว่าผสมลำผสมหัวอาหารต่างๆให้ให้สัตว์เลี้ยงนะครับ หรือว่าเหมาะกับการสับ แล้วก็เอาไปหมักนะครับ เพราะว่าอาหญ้าเนเปีย ปากช่องเนี่ย เขาจะ น้ำเขาจะน้อยนะครับ พูดถึงว่าน้ำจะน้อย ก็เหมาะกับการ สับเพื่อหมัก มันจะไม่ไม่เน่าดีกว่านะครับ ไม่เกิดเชื้อราแล้วก็ไม่เน่า แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือใบนะครับ ใบเขาก็จะน้อยหน่อย แต่ลำเขาจะใหญ่ แต่ใบจะน้อยนะครับ ใบจะน้อย แล้วก็โปรตีนส่วนมากก็จะอยู่ที่ใบครับ หญ้าพวกนี้ เมื่อใบน้อยโปรตีนก็เปอร์เซ็นต์โปรตีนก็จะน้อยลงตามนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าโปรตีนสูงเหมือนกันนะครับ อีกชนิดหนึ่งที่ผมจะแนะนำก็คือ หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟจะเห็นไหมครับใบมันจะยาวมาก ใบเหมือนใบข้าวโพด นะครับ ใบเหมือนใบข้าวโพด แล้วก็ใบเขาจะไม่มีไม่มีขนเยอะนะครับ แทบจะบอกว่าไม่มีก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ใบก็จะไม่แห้งไปด้วยนะครับ หมายถึงว่าต้นโตแต่ว่าใบก็จะไม่ค่อยแห้ง ก็จะมีใบตลอด ลักษณะต้นลำต้นเขาก็จะนิ่มนะครับ นิ่มกว่านะครับนิ่มกว่า แล้วก็มีน้ำเยอะกว่า น้ำเยอะกว่า อันนี้ก็จะเหมาะแก่การกินสดนะครับ กินสด กินสด หรือเอาไปสับก็ได้ครับ สับหมักผสมอาหารก็ได้ แต่ว่าเป็นลักษณะกินสด อันนี้ก็จะเหมาะมาก แล้วก็ ผมว่าท้ายเขื่อนนี่ ถ้าพูดกันจริงๆผมว่าผลผลิตดีกว่า ดีกว่า เนเปียปากช่องนะครับ แต่ถ้าพูดถึงว่าปลูกให้โตจนลำแข็งจริงก็ผมว่าสู้ปากช่องไม่ได้ แต่ลำแข็งมันก็เหมาะกับการเอาไปหมักนะครับสับหมักมากกว่าเพราะ สัตว์เลี้ยงก็จะกินได้ง่ายพวกวัวควายก็จะกินง่ายแต่ว่ากินสดเนี่ยผมอยากแนะนำนี่ครับ เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟอันเนี้ย ดีมากเลยครับผมว่าดีมากแล้วก็วัวควายกินดีมาก กินได้หมดเลยครับกินได้หมดลำแค่นี้กินได้หมดเลยแล้วก็ผมว่าตัดก็ตัดลำประมาณนี้ครับลำประมาณนี้จะกิน จะกิน สดได้หมดเลยไม่เหลือไม่ต้องสับด้วยครับไม่ต้องเสียเวลาสับเปลืองน้ำมันสับนะครับหรือเปลืองไฟในการสับ ให้กินเลยครับกินแบบนี้กินได้หมดเลยนะครับสัตว์เลี้ยงไม่ว่าวัวหรือควายกินกินดีมากนะครับ แต่ว่าแพะแกะก็กินเหมือนกันครับแพะพวกเลี้ยงแพะเขาก็นิยมแพะกินเหมือนกันที่ที่สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งก็คือว่า ดูใบมันครับใบมันใบมันมันเยอะนะครับใบมันเยอะแล้วใบมันยาว เพราะฉะนั้นโปรตีนก็จะสูงกว่าแน่นอนสูงกว่าเนเปียปากช่องแน่นอนครับเพราะว่าโปรตีนมันก็อยู่ที่ใบนะครับหญ้าพวกนี้ก็จะอยู่ที่ใบส่วนลำต้นก็จะได้กากนะครับโปรตีนก็มีเหมือนกันแต่น้อยแต่จะได้กากเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดู แปลงที่ผมปลูกนะครับอันนี้ตัดไปแล้วรอบที่สาม จะเห็นว่า เนี่ยครับ แต่ว่าหญ้าพวกนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนว่าเขาเจริญเติบโตเร็วนะครับเร็วสี่สิบห้าวันก็ตัดได้เหมือนกันเหมือนหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ อันนี้ก็เห็นไหมครับเห็นลำต้นมันครับ มันก็ไม่แพ้ ปากช่องเหมือนกันนะครับแต่ว่าลำ นี่ครับ ดูใบเขาใบจะเยอะกว่า อันนั้นเห็นเห็นเห็นปากปากช่องที่ผมปลูกครับผมนี่ ผมเอาลำมาทิ้งไว้แล้วก็ ขุดหลุมเพื่อจะปลูกต้นไม้แต่ว่าไม่ได้ปลูก เอาลำมาทิ้งในหลุมมันก็เกิดขึ้นมามันจะเป็นลักษณะเห็นไหมใบแห้งๆมันทิ้งลงครับ คือเวลามัน มันแก่มาเนี่ยใบแห้งมันจะขึ้นไปเรื่อยๆเลยขึ้นไปตามลำต้นมันเลยนะครับแต่นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็น ซุปเปอร์ลีฟไหมครับเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟเอ่อใบแห้งเลย เห็นไหม เขาก็จะมีใบตั้งแต่โคนขึ้นไปเลย เนี่ย นี่ก็ต้นโตแล้วนะครับปลูกประมาณ อ่านี่จะเข้าเดือนที่สองนะครับจะเข้าหกสิบวันแล้ว ตัดเป็นตัดตอแรกนะครับ หญ้าพวกนี้มันโตเร็วเพราะฉะนั้นเขาต้องการธาตุอาหารสูงเหมือนกันนะครับ ต้องการน้ำธาตุอาหารนะครับนี่ก็คือตัด อันนี้คือตอที่สองนะครับเนี่ยตอที่สองขึ้นมาผมตัดตอแรกไปแล้ว ก็เจริญเติบโตดีนะครับ เจริญเติบโตดี ผมว่าเป็นหญ้าที่น่าปลูกหญ้าชนิดหนึ่งที่น่าปลูกเลยครับผมว่าตัดเท่านี้ให้มันโตกว่านี้รออีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งครับเนี่ยผมว่าอาทิตย์หนึ่งตัดได้เลย กินดีมากนะครับเอาไปสม แล้วก็โปรตีนสูงนะครับโปรตีนสูง อันนี้ก็หญ้าหวานอิสราเอลถ้าเทียบกันแล้วนะครับหญ้าหวานเขาจะ ใบเยอะกว่าแต่ต้นเตี้ยปัญหาคือต้นเตี้ยนะครับ ต้นเตี้ยก็จะได้ ถ้าตัดต่อกอเหมือนกันปลูกสี่ลำต่อกอนะครับผมปลูกสี่ท่อนต่อกอก็ อันนี้ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟก็ปลูกสี่ท่อนต่อกอเหมือนกัน ถ้าพูดกันแล้วกอต่อกอเนี่ยสู้ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟไม่ได้เลยครับ ผลผลิต สู้ไม่ได้จริงๆต่างกันครึ่งๆดีกว่าครับ แต่ว่าผมก็ชอบ หญ้าหวานอิสราเอลเหมือนกันเพราะว่ามัน วัวควายก็ชอบครับควายผมก็ชอบมาก ชอบมากแต่ว่าถ้าเทียบกับหญ้าหวานอิสราเอลแล้วก็ อาเนเปียนท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟถ้าให้สองตัวนะครับผมบอกให้เลยว่ากินท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเทียบกับความหวาน นะครับหวานอิสราเอลชื่อหวานก็จริงนะครับสู้ ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟไม่ได้ ผมถามว่าเอ้าคุณรู้ได้ไง มันมีผึ้งหลวงนะครับผึ้งหลวงที่ตัวใหญ่ๆนะ พอผมเกี่ยวตอเนี่ยมันก็มากินด้วยกินตอมันเลยครับกินน้ำในตอมันแต่อันเนี้ยผมยังไม่เห็นผึ้งมากินนะหญ้าหวานอิสราเอลเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นนะ แต่ว่าผมแปลกใจก็คือตัวท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟเนี่ย ผึ้งว่ะไอ้ผึ้งหลวงอ่ะผึ้งตัวใหญ่ๆมันมากินเลยครับ มันมากินน้ำในตอมัน ก็คือมันหวานขนาดว่ามันสามารถที่จะ คืออาจจะหวานสำหรับสัตว์แต่ว่าผมว่านี่มันหวานมาก ผมเห็น หญ้าหวานอิสราเอลเนี่ย ผมก็เห็นเหมือนกันนะว่ามันมีความหวานสำหรับสัตว์เพราะว่า เวลาผมจะปลูกเป็นหลุมๆเนี่ยผมจะทิ้งท่อนพันธุ์สี่ท่อนลงต่อหลุมต่อหลุมก่อนทิ้งไปเรื่อยๆนะครับทิ้งต่อหลุมไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยกลับมาปลูกมาเสียบปลูกต่อหลุมนะครับเพราะผมขุดเป็นหลุมนะ หลุมปลูกนะครับเพราะฉะนั้นผมกลับมาเนี่ยผมจะเห็นมดคันไฟ ตัวมดคันไฟที่มันกัดเจ็บๆนะครับ ก็จะมากินมันลุมกินเหมือนกันลุมกินท่อนพันธุ์เหมือนกันทุกหลุมเลยอันนี้ผมก็ว่ามันหวานเหมือนกันผมว่าเอ๊ะความหวานมันก็หวานเหมือนกันแต่ว่า แต่ว่านี่ แต่ผมยังไม่เคยเห็นผึ้งมากินนะครับเนี่ย มากินตอมันเลยนะครับที่ผมเกี่ยวออกไอ้หญ้าหวานอิสราเอลแต่ว่า ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟเนี่ยผมเห็นแล้ว เห็นจนผมเออแปลกใจเหมือนกันว่าแสดงว่ามันมีความหวานมากกว่าหญ้าหวานอิสราเอลแน่นอนครับเพราะว่าแม้แต่ผึ้งหลวงเนี่ยผึ้งหลวงเขาไม่ได้กินน้ำ ทั่วๆไปนะครับหมายถึงว่าถ้าท่านสังเกตผึ้งหลวงเนี่ย ไม่ไม่ลงน้ำกินน้ำตามบ่อตาม ตามถังหรือตามอะไรที่เราใส่ไว้ตามสวนนะครับเขาจะไม่กินเลยเขาจะกินมาเช้าๆครับกินน้ำค้างจาก ไปกินน้ำค้างที่ใบกล้วยนะครับใบกล้วย หรือน้ำค้างตาม ตามใบหญ้าที่มันเกาะไว้เขาจะกินน้ำค้างนะครับเขาจะไม่กินน้ำสุรุ่ยสุร่ายอย่างนั้นอันนี้คือไม่เหมือนกับผึ้งมิ้มหรือผึ้งตัวเล็กๆนะครับที่ที่ทางอีสานเรียกว่ามิ้มมิ้มเนี่ยอันนี้กินมุมมามครับลงกินตามบ่อที่เราคือตามถังหรือว่าตามไอ้ท่อซีเมนต์ที่เราใส่น้ำมันจะลงกินกันเต็มเลยแล้วก็บางทีก็ต้องร่วงไปตายในในบ่อซีเมนต์ก็มีอันนั้นกินมุมมามากแต่ว่าผึ้งหลวงเนี่ยถ้าสังเกตให้ดีนะครับ เขาจะ ไปเลียหรือไปกินน้ำค้างจากยอดใบไม้หรือใบหญ้านะครับ อันนี้ก็เหมือนกันผมเห็นเขามากินน้ำน้ำหวานจากตอที่ผมตัดนะครับ ผมถึงแปลกใจว่าโอ้แสดงว่ามันหวานหวานกว่าหญ้าหวานอิสราเอลจริงแล้วก็ ปลูกก็ปลูกไม่ยากครับ ข้อดีของเขาก็คือ ก็คืออะไรรู้ไหมฮะ เขาจะไม่ไม่ใบไหม้เท่าไหร่นี่เห็นสังเกตใบไหม้ไหมครับ นี่คือใบไหม้นี่โรคใบไหม้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับโรคใบไหม้ เป็นเหมือนกันแต่ไม่เยอะฮะไม่เยอะอันนี้ก็มีเหมือนกัน นะครับไม่เยอะแต่ว่า หวานอิสราเอลนี่จะเป็นเยอะกว่านะสังเกตครับ นะจะเห็นว่ามันเป็นเยอะกว่า นะครับ นะฮะนี่ก็คือใบไหม้ แต่ใบไหม้เยอะนะครับแต่ว่า ถามว่าใบไหม้มีผลกับมันไหมบางคนก็บอกไม่มีผลเออสักพักหนึ่งมันโตมันก็ มันก็ไม่มีปัญหาแล้วเนี่ยสังเกตว่ามันโตขึ้นก็ไม่มีปัญหาอันนี้ตอนเมื่อก่อนมันก็เป็นใบไหม้เหมือนกันครับพอมันโตขึ้นหน่อยนะครับ โตขึ้นหน่อยก็จะไม่มีปัญหาใบไหม้แต่ว่าเท่าที่ผมสังเกตแต่บอกว่ามีผลเลยก็ไม่ใช่ครับมันมีผลเหมือนกันนะครับมีผลยังไงก็คือให้มันชะงักนะครับให้มันชะงัก ถ้ามันไม่มีใบไหม้มันก็จะเจริญเติบโตต่อเนื่องเลยนะครับแต่ถ้ามันมีใบไหม้เมื่อไหร่ถ้าลงหนักๆก็จะชะงักเลยไม่ใช่มีผลเลยนะครับแต่ว่า ไอ้เนเปียท้ายเขื่อนเนี่ย ซุปเปอร์ลิฟเนี่ยไม่มีฮะ มีไม่ใช่ไม่มีมีแต่ว่ามีน้อยมาก นะครับมีน้อยมากแล้วก็ สังเกตดูครับมีน้อยมาก ก็มีเหมือนกันครับแต่ว่ามีน้อยเทียบกับ หญ้าหวานอิสราเอลแล้ว มีน้อยมากจริงๆนะครับมีน้อยมากเพราะฉะนั้นก็เลยเอา ความรู้ที่ผมปลูก เอาประสบการณ์ดีกว่าครับที่ผมปลูกมา แบ่งปันพี่น้องแต่ว่าข้อเสียของ ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ เมื่ออายุถึงระดับสอง สองเดือนขึ้นไปหกสิบวันขึ้นไปครับ เห็นไหมครับออกดอกครับพี่น้อง มันจะออกดอกไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าหนาวผมก็เห็นมันออกดอก ครับแต่หวานอิสราเอลนี้ไม่ออกดอกนะ ออกเหมือนกันแทบจะสังเกตคือมันน้อยมาก แต่ว่า เนเปียเนี่ย เห็นไหมออกดอกนะครับ ออกดอก แล้วก็ สักพักหนึ่งนะครับถ้าเกินสองเดือนขึ้นไปเนี่ยเริ่มจะเนี่ยฮะ เห็นนะนะครับเริ่มจะอย่างนี้นะครับเนี่ย เอ็นแล้วครับเริ่มจะเอ็น เอ็นนะครับถ่างเอ็นไปเรื่อยๆนะครับ ที่สังเกตจากท่อนพันธุ์ผม ผมเอาจาก ผมซื้อมาท่อนละบาทห้าสิบตังค์ จากแถวจังหวัดกาฬสินธุ์ เอามาปลูกแล้วก็เห็นไหมครับ นี่คือแถวที่ผมปลูกเอาไว้เอาเอาพันธุ์นะครับ เห็นไหมครับเริ่มแล้วฮะ เริ่มออก สองสองข้าง ยาวเฟื้อยลงมาล้มล้มล้มแล้วครับล้มแล้วก็ล้มลงไปแล้วก็จะยึดพื้น หมายถึงว่าลำเนี่ยก็จะแตะพื้นแล้วก็ออกรากตามข้อ เออเป็นไม้เลื้อยทำไปทำมาเป็นหญ้าเลื้อย อันนี้คือข้อเสียนะฮะทิ้งไว้นานไม่ได้นะครับทิ้งไว้นานนี่เอายากเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับอันนี้คือผมเหลือไว้เป็นท่อนพันแต่ว่า มันเริ่มเกินนี่จะเข้านี่จะเป็นดานเดือนที่สามแล้วนะครับไม่ค่อยเหมาะละ ไม่ค่อยเหมาะแล้วครับเห็นไหม มีดอกกันหมดเลย ออกดอกกันหมดเลย แล้วก็แตก กิ่งก้านแขนงเต็มไปหมดเลย นะครับ ผมก็ปลูก ส่วนมากก็จะเป็นหญ้าหวานสักประมาณสองไร่นะครับ แล้วก็จะปลูก เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟประมาณสัก ก็จะปลูกให้มันถึงไร่กว่าๆนะครับ เพราะว่าพื้นที่นี้มันสี่ไร่ แต่ว่าหากโน่นหากนี่ก็คงจะเหลือสามไร่กว่า ครับเพราะไม่ได้ปลูกตลอด มันก็มีขอบ พื้นที่บ้าง มีต้นมงต้นไม้บ้างหักออกไปเยอะ นะครับ ก็เอาเรื่องหญ้ามามาฝากนะครับว่า ถ้าหากท่านที่กำลัง ในกำลังจะเข้าหน้าฝนจะหมดเมษาจะเข้าพฤษภาคิดจะปลูกหญ้าผมว่า เป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่งครับที่อยากจะแนะนำ อยากแนะนำ เพราะว่าผลผลิต ได้เยอะนะครับได้เยอะ แล้วก็ สัตว์เลี้ยงก็คือวัวควายนี่ชอบมากชอบมากครับ คลิปนี้ก็ว่าเอาไว้แค่นี้นะครับ คลิปหน้าค่อย จะนำหาสิ่งดีๆมานำเสนอพี่น้องที่รักการเกษตรใหม่ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ